เรื่อง The Players ครับผมก็เล่นเป็นเอ่อตำรวจนักสืบอะไรเงี้ยครับก็คือ
ค่ะ
นี้เหรอ
มีคนตายเราเป็นคนเข้าไปไขคดีปริศนาอะไรเงี้ย
สมมุติว่าคนนี้ตายเราจะไขไงเราจะไขเราจะไขเขายังไง
ตายอ่ะแล้วตายแล้ว
เรากลับบ้านอะ
ว้า
เราก่อนผู้เล่นผู้เล่น
อะไรอ่ะเออคนที่ตาย
สมมติคนนี้ตายทำไง นี่คือศพขึ้นอืดศพขึ้นอืดแล้วเราต้อง
ไม่เอา
คุณ
ทำไง
ดีกว่าไหม
ไม่มีฉันไม่ได้ค่ะ
เออมาแล้ว
ศพขึ้นอืดแล้วเราต้องทำไงพี่เต
ยังไง
เราก็ทำกิจกรรมทางสงฆ์ให้เรียบร้อย
อ่ะ
อะไร
เตก็คือเป็นแบบไอดอลแบบน้องๆเลยนะ
ทำไมเนี่ยเล่าสิ
เรียนเก่ง
นี่ไง
ภาษาเลิศ
นี่ไง
หล่อ
นี่ไง
เสียวเหรอ แค่นี้จบสามข้อ
แค่นี้ครับแค่นี้ครับ
จบแล้วเหรอขายแค่
จบ
จบสามข้อ
นี้เหรอโอเคโอ
จบข่าวจบข่าวครับ
เรียนเก่ง
เคโอเค
นี่คือไอดอล
หล่อเออ
โอเคจบสามข้อโอเค
โอเคโอเคพูดเธออยู่ไหนอะ
ติดงานอยู่เหมือนกันครับ
งงมากงงมากเมื่อกี้เขาบอกว่านิวอยู่ข้างนอกเตอยู่ข้างในตอนนี้เตออกมาอยู่ข้างนอกแต่นิวไม่อยู่
ไม่นิวเข้าไปข้างในแล้ว
นิวไปข้าง
แล้ว
เธอเรียกสรรพนามถูกเปล่าเวลาเจอเตคุณต้อง
ในแล้ว
ต้องพูดว่า
เรียกว่าคุณเตเวลาเจอนิวอ่ะ
ต้องเรียกว่า
อีนิว
<laughs> เร็วมากนิวเมื่อกี้
ยังไงครับ
อีนี่บอกว่าถ้าเตมาให้เรียกว่าคุณเต แต่ว่าถ้านิวมาให้เรียกว่าอีนิว
ใช่
เฮ้ยไม่เราสนิทกันไงเราถึงเรียกอย่างนี้ได้
ใช่ท่านผู้นิว
ท่านคุณนิว
ไม่เคยนิวพี่ไม่เคยทำร้ายนิว
เรียกมันเรียกมันเรียกมัน คุณพีทเรียกมัน
ไม่คุณพีเขา
เฮ้ยคุณพีทเธอปีหน้ามีผลงานอะไรไหนเล่า
ดี
อ่า
สิ
ปีหน้าครับจริงๆอ่า อ่า <laughs> มันควรจะ on air ปีที่แล้วนะครับกับเรื่องอ่า I Need Romance ครับ
ไม่วายแล้วเหรอ
แย่
ไม่วายแล้วเหรอ
เธอเลิกออกจากวงการวายแล้วเหรอ
คือ
ไม่วายนี้เป็นแล้วเป็นสาว
ตลาดตลาดมันเริ่มวายแล้วครับ
ซีรีส์
เอาซีรีส์เหรอซีรีส์ซีรีส์ตอนนี้ยังยังไม่ไม่มีครับยังไม่มีอะไร
เออ เออ
อ่า
เข้ามา
คิดถึงไหมคิดถึงเตไหม
คิดถึงเขาเจอทุกวันเลยเมื่อวานก็เพิ่งเจอ
เบื่อเหรอเบื่อ
เบื่อเลยเหรอ
อะไรนะอุ้ยอยากให้พูดเลยครับ
หน้า เมาเตให้ฟังหน่อยว่ายังไงบ้างในช่วงที่ผ่านมา
เออ
เยอะ
ยังไงเรื่อง
อะไรอะไรเยอะอะไรเยอะ
พูดออกกล้องไม่ได้
เหรอเรื่องไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังหลัง
งั้นเดี๋ยวเมากันลับหลัง
ก่อน
พักก่อนเหรอ
อ๋อ พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนเดี๋ยวมาอ่อนอังสารแบบให้ต้องพักก่อนพักก่อน
แม่บอกให้เธอพักก่อนอยากให้หล่อนเนี่ย มึงทำน้องกูเสียทรงมา
ลองลองให้มันผิดๆกันมันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ว่ากัน
ร้านนวดอ่ะร้านนวดร้านนวดเธอ
ร้านนวด โชคร้ายมากท่านโควิดที่ผ่านเข้ามาเนาะ
อ่า
อ่า
เขาก็กินร้านเราไปด้วยเลย
ก็คือกลืนกินร้านเรา
อ๋อ
เออคือกินร้าน
ไปเลย
เจเล้งมาเทคแล้วเจเล้งมาเทค
เราไปด้วย
เจ๊เล้งเทคโอเวอร์สาขาสอง
แล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมเนาะ ที่แน่ๆของทางช่องทรูเนี่ยเห็นแน่นอน
อ่
ฮะ
I Need Romance แล้วก็ทาง
า รอดู
วี ที วี
อ่า
ฮะ
อ่า Put Your Head ทาง วี ที วี ใช่ครับ
อ่า
Put your hands up Put your put your hands up.
Stop put your hands up up up.